มาเลยมาเลยมา <laughs> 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 <sharp> <sharp> <many> <hup> <hup> แกงเห็ดใส่ไข่มะแดงกับโค้งไก่โค้งไก่พี่น้องโค้งไก่นี่ไข่มะแดงพี่น้องไข่มะแดงฟักหวานโค้งไก่แล้วก็มีไอ้ข้าวโพดบุกม่วงพี่น้องะนไข่มะแดงสีงน่า Đây khổ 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 bán Bán không? Khổ ừ, mà hả bán không? Nhi Chấp nhập Cô Hà Bà Nhi nhỉ Mà mẹ không

ร่อาหารสิบบาทกล้าจุ่มอ่ะใช่มห้าบาทนี่ยคาสิบบาทก็ได้

อย่าเลยพอดีอย่าพอดีนะครับะอ่าเลพอดีรกเลยอ่ 应该跑过来接老家边来的。

น่ท Th <Ơ? S 1> Th ี่อย่างมาดังๆังจะ่ังรังมอางแต่ใครมาีนใครเียจะเป็นาหรอมาเรียได้ก็หลายได้น้อยียว 哎，是是，我今天晚装作的。算不算 โอเคได้พี่น้องคลิปนี้กับทรันี้แหละพี่น้องคลิปหนาพอกันไหมคลิปนี้กับทรันี้สวัสดีครับ